โทรศัพท์มือถือ Honor X9b เตรียมเปิดตัวเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหน้าจอและตัวเครื่องที่มีความสามารถในการกันกระแทกถึง 360 องศา และเตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Honor เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Honor X9b โทรศัพท์มือถือสุดแกร่งที่ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีหลายส่วนที่น่าสนใจ เนื่องจากเป็นมือถือตระกูล X Series ได้รับการพัฒนามาจากรุ่นก่อนหน้าก็คือ 9A นะครับ X9A นะตัวนี้นะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยมีหลายอย่างก็คือการป้องกันการกระแทกเนาะอัปเกรดในเรื่องของการกันตกจากเดิมใน1เมตรก็คือ 1.5 เมตร ได้ว่าตกหลุดมือไป 1.5 เมตรเนี่ยปลอดภัยเครื่องไม่แตกแน่นอนอารมณ์นั้นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีหลายส่วนที่มีความน่าสนใจก็อันแรกก็คือเซ็นเซอร์ที่ มีในเรื่องของ การกระแทกต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์จากนักมวยดาวรุ่งนะครับตะวันฉายพร้อมกันด้วยที่จะเปิดตัวในวันที่ 11 มกราคมนะครับในตัวนี้จะมีการไลฟ์ขายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วครับและในส่วนของ กล้องนะครับตัวนี้จะมีเลนส์หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลที่เรียกว่า Ultra Clear ครับและมีกล้อง Ultra Wide 5 ล้านพิกเซลและ Macro 2 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์ครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เตรียมจะเปิดตัวแล้วนะครับนอกเหนือจากการใช้งานที่ค่อนข้างดีแล้วในเรื่องของสเปคอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ชิปเซตนะครับหน่วยประมวลผลไปถึง RAM เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเดี๋ยวไว้ในช่วงวันที่ 11 หรือ 12 มกราคมนี้เนี่ยมีการเปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ Honor นะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย